สหรัฐอังกฤษแท็กทีมข่าวกรองลับอวกาศ เตรียมเปิดศึกจีน-รัสเซีย วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของมหาอำนาจโลกขั้วเดียว สหรัฐและสหราชอาณาจักรนะคะ แท็กทีมกันแน่นเลยตอนนี้ ล่าสุดมีรายงานว่าการแบ่งปันข้อมูลลับสุดยอดเกี่ยวกับปฏิบัติการอวกาศของรัสเซียและจีนมีการแชร์ในหมู่ Five Eyes กลุ่ม Five Eyes คืออะไร คืออดีตพันธมิตรเหนียวแน่นฝั่งตะวันตกนะคะ ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ อังกฤษ อังกฤษคือสหราชอาณาจักรนะ United Kingdom ยู เค แล้วก็สหรัฐอเมริกา แกนใหญ่ก็คือสหรัฐและสหราชอาณาจักรนั่นเอง ล้วนเป็นเผ่าพงศ์วงวานอังกฤษเจ้าอาณานิคมใหม่ เป็นแตกขยายไปอยู่ประเทศต่างๆ เท่านั้นเอง ผู้นำกองทัพสหรัฐกล่าวว่า นี่คือก้าวสำคัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Space Delta ไฟว์ หน่วยงานกองกำลังอวกาศของสหรัฐค่ะ เป็นคนให้ข่าวนี้ เขาประกาศว่ากองกำลังอวกาศของสหรัฐประกาศจับมือกับอังกฤษร่วมปฏิบัติการพิเศษกับพันธมิตร Five Eyes ที่ต้องเตรียมพร้อมรับสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ แต่สหรัฐกับอังกฤษอยากให้เกิด อ้าง เพราะว่าภัยคุกคามจากจีนและรัสเซียมาก เปิดหน้าชัดเลยนะคะ ว่าสหรัฐและสหราชอาณาจักรไม่เคยมองรัสเซียและจีนว่าเป็นมิตร หาโอกาสแทงข้างหลังตลอดมา คราวนี้เปิดหน้าลุยกันโจ่งแจ้ง ไม่ต้องเหนียมกันอีกแล้ว ตามรายงานของ The Times อ้างถึงผู้บัญชาการระดับสูงจากกองทัพอวกาศสหรัฐเป็นผู้ให้ข้อมูลนะคะ เปิดเผยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เกิดขึ้นที่หน่วยงาน Space Delta ไนน์ ซึ่งเน้นด้านสงครามอวกาศของสหรัฐโดยตรง ก่อนหน้านี้ภารกิจของหน่วยจำกัดเฉพาะเจ้าหน้าที่อเมริกัน แล้วก็มีใบอนุญาตความมั่นคงระดับสูงสุดด้วยนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้เข้าไป ปัจจุบันผู้บัญชาการฐานอังกฤษได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสังเกตการณ์และเข้าไปสู่ฐานฐานลับ จริงมันก็ไม่ลับนะ เพราะรู้กันหมดว่าอยู่ที่รัฐโคโลราโดอย่างเปิดเผย สหรัฐกล่าวหาว่าจีนและรัสเซียกำลังพัฒนาขีดความสามารถทางอวกาศใหม่ๆ รวมถึง ดาวเทียมแบบใช้งานสองทาง เขาบอกว่าเป็น dual use satellite โคจร ใช้ทั้งภารกิจพลเรือนและการทหาร ไอ้พูดแบบนี้ก็คือสหรัฐทำนั่นแหละ ทุกครั้งบอกคนอื่นทำอ่ะสหรัฐทำเรียบร้อยแล้ว พันเอกแรมซี่ฮอร์นผู้บัญชาการหน่วย Space Delta นะคะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อของอังกฤษ บอกว่าเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด และยืนยันว่าหน่วยของเรานั้นพร้อมที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับการสู้รบในอวกาศ การเคลื่อนไหวอย่างนี้มันส่งสัญญาณบอกนะคะ Star Wars มันมีจริง และก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย กระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวว่า จีนกำลังสะสมอาวุธต่อต้านดาวเทียม และเน้นย้ำถึงความกังวลต่อสงครามอวกาศโดยปักกิ่ง ชี้ว่ารัสเซียเองก็อาจมีระบบต่อต้านดาวเทียมลับที่มีศักยภาพทางนิวเคลียร์ด้วย ยังเคยค่ะ ว่าคนอื่นน่ะแปลว่าสหรัฐมีแล้ว แน่นอนทั้งจีนและรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะคะ จีนกล่าวว่าสหรัฐนั่นแหละที่ทำให้อวกาศกลายเป็นพื้นที่ทางทหาร และสร้างความไม่มั่นคง ขณะที่เครมลินก็มองว่าความพยายามของวอชิงตันต้องการเบี่ยงเบนความสนใจจากโครงการทหารในอวกาศของสหรัฐเอง ทั้งสองประเทศต่างแสดงจุดยืนคัดค้านการใช้อวกาศเพื่อกิจกรรมทางทหาร และเรียกร้องให้อวกาศเป็นพื้นที่เพื่อใช้งานอย่างสันติ แต่มาถึงวันนี้เมื่อสหรัฐเคลื่อนไหวโจ่งแจ้ง รัสเซียจีนก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ประกาศความร่วมมือทางอวกาศของจีนและรัสเซียแบบเปิดเผย เริ่มด้วยโปรเจกต์สำรวจดวงจันทร์ สำรวจดาวอังคารร่วมกัน ขณะที่ข่าวเรื่องอาวุธเลเซอร์ในอวกาศ ก็ถูกเผยแพร่จากสื่อตะวันตก โดยที่ทั้งรัสเซียและจีนไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ แต่ที่แน่ๆรัสเซียเปิดตัว เอ่ออาวุธเลเซอร์จากพื้นที่นะคะ ในระดับพื้นเพื่อทำลายระบบเรดาร์หรือยานรบที่มาทางอากาศ แต่ไม่ได้บอกว่าจะยิงขึ้นไปในอวกาศได้ ซึ่งศักยภาพของปืนเลเซอร์อันนี้ก็ทำได้ ทีนี้ความจริงเบื้องหลังอะไรมันคืออะไร คงต้องรออีกสักระยะที่จะมาเปิดกัน ว่าสามฝ่ายระหว่างสหรัฐและพวกกับรัสเซียและจีน มีอาวุธทางอวกาศที่จะประมือกันได้ไหม แต่ที่แน่นอนก็คือการแข่งขันทางอวกาศเกิดขึ้นแล้ว อย่างเปิดเผย การฟื้นฟูกลุ่ม Five Eyes ล่ะ ทำให้รัสเซียและจีนตกใจไหม เปล่าเลย เพราะเป็นกลุ่มประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจชัดเจน เป็นผลกระทบจากนโยบายทางด้านการกระตุ้นสงครามและค้าอาวุธของสหรัฐและพันธมิตรตัวเอง คือฝั่งตะวันตก เน้นเรื่องกระตุ้นสงครามขายอาวุธมาโดยตลอด ละเลย ละทิ้งการผลิตพื้นฐาน ที่ผ่านมาก็มักจะพึ่งพา สินค้าราคาถูก น้ำมันราคาถูก สินค้าราคาถูกจากจีน น้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย พอจะตัดซะเฉยๆแบบเนี้ย ตัวเองก็ได้รับผลกระทบเอง รัสเซียโดนคว่ำบาตรถึง สิบสี่ ครั้ง แต่ยืนหยัดอยู่ได้ เศรษฐกิจรัสเซียไม่ใช่ไม่เจ็บ แต่อยู่ได้ แล้วไม่ใช่รัสเซียเท่านั้นที่เจ็บ อเมริกาเอง ยุโรปเอง โดยเฉพาะยุโรปเจ็บหนักเลย แต่ที่สำคัญรัสเซียได้เป็นอิสระจากระบบดอลลาร์และระบบสวิฟต์ของสหรัฐ และแสดงให้พันธมิตรเห็นด้วยว่าการออกจากดอลลาร์ การออกจากระบบสวิฟต์ของสหรัฐนั้นสามารถอยู่ได้ พันธมิตร บริกส์ วันนี้พากันเทดอลลาร์อย่างมีนัยสำคัญนะคะ และใช้หยวนดิจิทัลทำมาค้าขายกัน ใช้ระบบทำธุรกรรมแบบใหม่ของ บริกส์ หลีกหนีสวิฟต์อย่างจริงจัง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ณ เวลานี้ยังไม่มีสัญญาณบ่งบอกนะคะ ถึงชัยชนะของมหาอำนาจเดี่ยวที่นำโดยสหรัฐและสหราชอาณาจักร ต่อมหาอำนาจหลายขั้ว ที่นำโดยรัสเซียและจีน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง หรือการทหาร รอการชี้ขาดทางการทหาร จะต้องชี้ขาดทางชัยชนะด้วยสงครามใหญ่ ทำให้สงครามใหญ่จึงกำลังเดินหน้าเข้าสู่โซนอันตรายแล้วค่ะ เพื่อให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาในงานของเราสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ